สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารข่าวดีเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับความคืบหน้าล่าสุดเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั้นนะครับก็กลับมาเป็นที่ต้องให้พูดถึงกันอีกแล้วนะครับล่าสุดก็อาจจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับที่อาจจะหมดสิทธิ์ใช้เงินดิจิตอลได้นะครับโดยทางพรรคเพื่อไทยได้มีการประชุมแล้วก็ได้มีการหารือเกี่ยวกับการเยียวยาพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็ได้มีการกำหนดวันที่จะแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับแต่การแจกครั้งนี้ก็จะโอนให้รวดเดียว หนึ่งหมื่น บาทไม่มีการทยอยให้แต่อย่างใดนะครับเรียกว่ารับทรัพย์รับเงินกันอย่างแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าเงินจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่ใครจะแลกเป็นเงินสดได้มีคุณหรือไม่และใครไม่สามารถใช้เงินดิจิทัลได้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมคลิปข่าวสารนี้ด้วยนะครับรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับความคืบหน้าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็มีอยู่สามเรื่องสำคัญที่จะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับก็จะมีอยู่สองกลุ่มนะครับที่อาจจะไม่สามารถใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทได้นะครับ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่านโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทคือการวางนโยบายพื้นฐานทางการเงินใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับเป็นการก้าวกระโดดจากเทคโนโลยีเดิมเพื่อประโยชน์ของการพัฒนาประเทศสู่สังคมดิจิทัลนะครับแล้วก็ไม่ได้แจกเงินผ่านเป๋าตังนะครับโดยจะแจกผ่านรายชื่อตามทะเบียนบ้านนะครับโดยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปรวมทั้งประชาชนที่มีสวัสดิการอื่นๆเช่นคนพิการคนชราจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าดิจิทัลวอลเล็ตแบบเต็มจำนวนไม่มีหักลด ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับเพราะว่าระบบผูกกับบัตรประชาชนแต่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่มีปัญหานะครับสามารถใช้เลขบัตรประชาชนพร้อมโค้ดส่วนตัวได้เลยนะครับ และซื้อของนะครับภายในรัศมี สี่ กิโลเมตรจากตามที่อยู่ทะเบียนบ้านจะซื้ออาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคเครื่องมือทำกินได้ทั้งนั้นนะครับหากพื้นที่ไหนไม่มีร้านค้าก็สามารถขยายได้แต่ไม่อนุญาตให้ใช้นอกพื้นที่นะครับหากอาศัยอยู่คนละที่กับที่อยู่ในทะเบียนบ้านจำเป็นต้องกลับไปเยี่ยมบ้านเท่านั้นและหากกลุ่มนี้ไม่กลับไปใช้สิทธิบ้านก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับส่วนระยะเวลาใช้งานนะครับก็ใช้ให้หมดภายในหกเดือนนะครับจะใช้ทีเดียว หนึ่งหมื่น เลยก็ได้หรือจะทยอยใช้ก็ได้นะครับ ส่วนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทซื้ออะไรได้บ้างนะครับก็สามารถใช้จ่ายได้กับร้านค้าทุกชนิดนะครับตั้งแต่ร้านโชห่วยร้านสะดวกซื้อหรือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่จะซื้ออาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคเครื่องมือทำกินนะครับปุ๋ยต่างๆได้ทั้งนั้นรวมทั้งเติมน้ำมันได้ที่ปั๊มน้ำมันทุกแห่งนะครับยกเว้นพวกอบายมุขเช่นบุหรี่สุรายาเสพติดเป็นต้นนะครับส่วนข้อห้ามนะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับสำหรับผู้ใช้งานนะครับแต่ว่าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับก็สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะครับ และไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้นะครับแล้วก็จ่ายค่าเทอมได้ และเมื่อประชาชนเอาเงินไปซื้อสินค้าในชุมชนหรือร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับแม่ค้านะครับร้านค้ายังไม่เข้าระบบภาษีแต่ร้านค้าก็สามารถรับชำระค่าก๋วยเตี๋ยวได้และร้านต้องนำเงินไปซื้อของในระบบภาษีจึงจะสามารถนำเงินดิจิทัลรับเป็นเงินสดจากสถาบันการเงินของรัฐที่รัฐบาลกำหนดได้นะครับ ก็สำหรับกลุ่มแรกนะครับที่จะเป็นคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะไม่สามารถใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ตได้นะครับส่วนอีกกลุ่มนะครับที่อาจจะไม่สามารถใช้เงินดิจิทัลได้ก็คือกลุ่มประชากรแฝงหรือกลุ่มคนที่มาทำงานที่กรุงเทพหรือกลุ่มคนที่ไปทำงานนอกพื้นที่กับทะเบียนบ้านนะครับ โดยหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจก็ได้ชี้แจงว่านะครับจับตาประชากรแฝงกทมกว่า สองจุดเจ็ด ล้านคนมีความเสี่ยงสูงอาจจะหมดสิทธิ์ใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทตามนโยบายของรัฐบาลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่านโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลหรือดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยถูกบรรจุเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะเร่งด่วน ที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเตรียมแถลงต่อรัฐสภาในฐานะนโยบายของรัฐบาลนะครับสำหรับนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับโดยจะทำการแจกผ่านดิจิทัลวอลเล็ตถูกกำหนดวงเงินไว้สูงสุดถึง ห้าจุดหก แสนล้านบาทมีเบื้องเงื่อนไขเบื้องต้นนะครับตามที่พรรคเพื่อไทยเคยประกาศไว้นะครับว่าผู้ได้รับสิทธิ์หมายถึงคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปจะได้รับกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับมีอายุการใช้งาน หก เดือนสามารถจับจ่ายใช้สอยสินค้าที่จำเป็นในการดำรงชีวิตไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุขไม่สามารถซื้อของบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้นะครับ โดยที่ผ่านมานะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ประกาศเอาไว้ว่านโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะเริ่มใช้งานในช่วงไตรมาสแรกของปี สองห้าหกเจ็ด หรือประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับโดยจะเป็นการจ่ายรวดเดียวหนเดียวผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเงื่อนไขการจ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทยังมีการกำหนดรายละเอียดเงื่อนไขการใช้เงินนะครับเพราะว่ากำหนดให้ใช้เงินดิจิทัลนะครับกับร้านค้าชุมชนและร้านค้าที่บริการ ที่อยู่ในรัศมี สี่ กิโลเมตรเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและกระจายรายได้สู่ชุมชนนะครับ นั่นจึงอาจทำให้กลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นประชากรแฝงที่เป็นผู้เข้ามาทำงานต่างถิ่นโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับหลายคนอาจจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ในนโยบายนี้ถ้าใช้ก็ไม่สามารถใช้ได้อย่างสะดวกนะครับเพราะว่าอาจจะต้องใช้จ่ายในเงินดิจิทัลในพื้นที่ สี่ กิโลเมตรตามที่อยู่ในทะเบียนบ้านที่ระบุไว้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่อาจจะไม่สามารถใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทได้ก็คือ กลุ่มคนที่มาทำงานที่กรุงเทพนะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็มีมากถึงกว่า สองจุดเจ็ด ล้านคนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับทำให้หลายคนก็ออกมาแนะนำให้รัฐบาลว่าควรปรับเปลี่ยนการกำหนดระยะทางใหม่บางท่านก็บอกว่าอยากให้ขยายไปสัก สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรแล้วก็มีบางท่านได้แนะนำว่าการใช้งานนะครับน่าจะใช้ได้ทั่วประเทศไปเลยนะครับเช่นเดียวกับโครงการที่ผ่านมาอย่างโครงการคนละครึ่งนะครับที่ไม่ได้จำกัดระยะทางในการใช้งานสามารถใช้ได้ทั่วประเทศนะครับก็เป็นผลดีกับประชาชนนะครับส่วนเรื่องการแจกเงินนะครับจะแจกให้วันไหนนะครับนายกเศรษฐาก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทมาแน่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดลั่นทำงานแบบไม่มีเวลาหายใจนะครับ ที่พรรคเพื่อไทยนะครับได้มีการจัดประชุมสสที่มีนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับก็ได้กล่าวว่า หลังตั้งรัฐบาลแน่นอนต้องเจอกับปัญหาต่างๆทั้งภัยแล้งเอลนีโญยาเสพติดปัญหาปากท้องรวมถึงการดำเนินการเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเบื้องหลังก็ได้ประสานงานกับทุกหน่วยงานเพื่อให้นโยบายนี้ออกมาเร็วที่สุดนะครับยืนยันจะแจกเงินหนเดียวนะครับและคิดว่าจะทำได้ภายในหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดพร้อมย้ำว่าไม่มีเวลาฮันนีมูนแล้วนะครับหลังจากนี้ก็ต้องทำงานต่อทันทีนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่สามารถใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทได้นะครับก็จะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นผู้ที่อายุไม่ถึงสิบหกปีกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับเงินแต่อย่างใดและอีกกลุ่มนะครับอาจจะไม่ได้ใช้เงินก็คือกลุ่มคนที่มาทำงานที่กรุงเทพหรือไปทำงานที่อื่นและไม่สามารถกลับไปใช้เงินได้ตามทะเบียนบ้านได้นะครับซึ่งก็จะทำให้เสียโอกาสใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้ไปเลยนะครับส่วนเบื้องต้นในวันใช้งานเพื่อไทยประกาศว่าจะเริ่มใช้งานหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดแต่ที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับก็คือการจำกัดระยะทางในการใช้งานนะครับหลายท่านก็บอกว่าอยากให้ขยายพื้นที่มากกว่านี้หรืออยากให้ใช้ได้แบบไม่จำกัดเหมือนอย่างโครงการคนละครึ่งจะดีมากนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเพื่อไทยก็จะมีการหารือแน่นอนนะครับท่านผู้ชมรับชมรับฟังแล้วคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ